สวัสดีค่ะฉบาสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะสวัสดีนะคะ หลังหวยออกนะคะ ในช่วงดึกนะคะเนาะ ประมาณ3 ทุ่มนะคะเนาะ ของมือวันที่ 16 นะคะ กรกฎาคม 65 นะคะเนาะชบากามีแนวทางนะคะสิมาฝากตอนพี่น้องคือเก่านะคะ หลังจากแนวทางนะคะที่ชบาให้พี่น้องไปนะคะ แนวทางวิ่งล่างนะคะ 5 กับ 6 นะคะพี่น้องวิ่งล่าง5กับ 6 นะคะ อันนี้เป็นสูตรเฉพาะเลขล่างนะคะ ที่ชบาได้ลงคลิปให้พี่น้องไปนะคะ แต่ชบาเน้นบ่ถือโตค่ะพี่น้องคะชบาละมักติด7นะคะ57นะคะเนาะแต่ชบาได้บอกไว้อยู่ในคลิปว่า58ดับ59ดับ52ดับ51ดับ51ดับ เหลือ 53 57 50นะคะ ที่เหลือนะคะเนาะผู้ใดได้เบิ่งคลิปฉบานะคะก็ คงสิจำได้นะคะเนาะสำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งใหม่นะคะก็ติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนก็ได้เนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นแนวทางนะคะพี่ถือก็ต้องขออภัย ก็คือสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรเลขล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะคะเนาะก็คือคันผู้ใดซื้อชุดเต็มนะกะจังใดก็ถืออยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้พูดถึงสำหรับคนที่ว่า เพิ่นมีงบนะคะ ผู้เพิ่นว่า หลายบ่เป็นหยังขอแต่ถือก็มีนะคะเนาะแล้วก็สำหรับผู้ที่ว่างบหน่อยนะคะ ก็รอตัวเน้นนะคะ แต่ว่าเลขตัดฉบาบ่ได้ขีดทิมให้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจังใดนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะ ถ้าว่าตัวใดนี่นะคะ ดับของสูตรฉบาเองเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ากล่องฉลากเพิ่นบ่มีเลขดับนะคะ เนาะก็บ่ว่ากันเด้อ ก็คือไผมักนะคะ ในชุดเต็มตัวใดก็ซื้อเอานะคะ แต่ถ้าฉบาดับมาเดี๋ยวงวดสิมานะคะฉบาสิขีดทิมให้นะคะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวฉบาสิหายืนรักให้นะคะเนาะก็คือแบบให้พี่น้องได้ซื้อตัวตรงบ่เน้นตัวกลับจังซี่คันสิกลับก็คือกลับหน่อยให้เน้นตัวตรงคือจังหา3จังซี่พี่น้องฉบาสิยืนรักหาให้พี่น้องได้แบบ บ่ต้องกลับนะคะ ประหยัดทุนนะสินะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้นะคะฉบากา มาแสดงความยินดีสำหรับผู้ใดที่ว่าติดตามแนวทางของฉบานะคะเนาะสำหรับคนที่ยังบ่ทันติดตามก็เบิ่งไปก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าฉบาเพิ่งปล่อยคลิปนะคะ ให้พี่น้องแนวทางให้พี่น้องงวดแรกคืองวดวันที่ 16 นะคะ กรกฎาคมนะคะเนาะอันนี้เป็นงวดแรกที่ฉบาปล่อยนะคะก็ถือว่า โอเคอยู่เนาะพี่น้องเนาะล่างอย่างเดียวนะคะซ้ายวิ่งห้ามพลาดนะคะ สองตัวมาหนึ่งตัวแน่นอนนะคะ แต่ว่ากับ ในงวดนะคะ วันที่1กรกฎาคมนั้นรุดนะคะงวดนี้เขามานับใหม่หนึ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าง่ายๆนะคะ ในเลขวิ่งนะคะ วิ่งนะคะหนึ่งตัวมาสองตัวของฉบานี้นะคะ ปี65นะคะผาดสองเทือนะคะ อันนี้คือเป็นสำหรับส่วนสำหรับสายวิ่งผู้ใดมักวิ่งนะคะล่างอย่างเดียวพี่น้องสองตัวมาหนึ่งตัวแน่นอนนะคะ ปี65นี่ผาดสองเทือนะคะเนาะ เอาพี่น้องผู้ใดว่าหานะคะ มีคอมเมนต์อยู่เด้อพี่น้องคะฉบาอ่านอยู่นะคะเนาะเพิ่นว่าเห็นฉบาลงหาไปนะคะเนาะเพิ่นว่าหาบ่มีล่างว่าซั่นไปขายก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่น้องเด้อพี่น้องมารับผิดชอบเด้อพี่น้อง ผู้ใดว่าหาไปขายก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะเนาะหามาบนมาล่างเลยนะคะเนาะหามาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะตัว5005นี่ขึ้นบนนะคะพี่น้อง5005ขึ้นบนนะคะเนาะ มื้อนี้นะคะฉบาสิมาปล่อยแนวทางเลขวิ่งก่อนเพราะว่าฉบายังเฮ็ดบ่ทันแล้วนะคะเพราะหยังเนาะพี่น้อง เพราะหยังเดี๋ยวฉบาสิเอาให้เบิ่งพี่น้อง เลขติดนะคะฉบาเพิ่งเฮ็ดเลขติดแล้วพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันละเบิ่งใส่กันนะคะอันนี้เป็นเลขติดของฉบานะคะค่ะคือ นะคะในปี65นะคะเนาะอันนี้เป็นสูตรหนึ่งนะคะเนาะ เริ่มมาตั้งแต่เดือนวันที่1กุมภาพันธ์นะคะปี65นะคะ3ตัวมา2ตัวนะคะเนาะ ก็คือเขาอันนี้สูตรที่1นะพี่น้องเขาตลอดนะคะเนาะอันนี้จำได้ค่ะพี่น้องงวดวันที่16นะคะพฤษภาคมออก012มาน้ำกันอาดลาดมา3ตัวเลย นะคะแล้วก็งวดถัดมากอะ02ว่าพี่น้องกับ06บ่ถ้าจำบ่ผิดนะคะเนาะ อันนี้เป็นเลขติดสูตรที่2นะคะพี่น้องกะบ่พลาดคือกันนะคะ3ตัวมา1ตัว อันนี้พลาด สูตรที่1นี่พลาด2งวดแล้วพี่น้องปี65นี่พลาด2งวดแล้วนะคะแต่สูตรที่2นี่นะคะปี65ยังไม่พลาดนะคะ มาแน่นอน1ตัวนะคะ แล้วก็ ตัวนี้สูตรที่3นะคะ สูตรที่3นะคะผิดงวดหนึ่งนะคะปี65นะคะเลขติด เป็นยังฉบับคือสิปล่อยแต่เลขวิ่งก่อนนะพี่น้องเพราะว่างวดวันที่1สิงหานี่นะคะนี่เลขติดสูตรที่1นี่เลขติดสูตรที่2นะคะนี่เลขติดสูตรที่3นะคะฉบับต้องมาเบิ่งใส่กันก่อนพี่น้องว่าตัวใดชนนะคะแล้วเลขวิ่งนะคะได้มาตัวใดนะคะ เดี๋ยวฉบับต้องมาเบิ่งก่อนนะคะชนตัวไหนนะคะฉบับสิจับตัวนั้นเด่นนะคะเนาะ มารอติดตามน้ำกันนะคะ ในงวดประจำวันที่1สิงหาเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งเลขวิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องผิดถือกะอย่าว่ากันเด้อพี่น้องคะเพราะว่าฉบากันนำเสนอฝากตอนพี่น้องเป็นเพียงแนวทางนะคะผิดถือกะขออภัยน้ำเนาะค่ะเนาะฉบาก็เสนอให้พี่น้องเป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบพี่น้องก็จังตามนะคะ บ่มักก็ให้พี่น้องปล่อยผ่านเด้อค่ะ เอามาเบิ่งน้ำกันเลยนะคะเลขวิ่งนะคะ ปล่อยตองหวดไปเลยพี่น้องคะ ว่าเลขวิ่งนี่ก็เฮ็ดบ่ยากปานใดดอกพี่น้องเลขวิ่งนะคะแต่ว่ายามเฮามาประกบคู่นะคะมาจับคู่นะคะพี่น้อง มันสิยากตรงนั้นล่ะค่ะ ยากหาตรงยืนหลักนะคะเลขวิ่งนะคะ สามารถนะคะสิว่าง่ายก็ว่าง่ายสามารถเฮ็ดได้ทุกคนพี่น้องแต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเฮาสิจับหลักถูกบ่นะคะ เฮาสิจับคู่ถูกบ่จังซี่ล่ะพี่น้อง เฮาต้องมาลุ้นตรงหันอีกนะคะเนาะ เอามาเบิ่งน้ำกันนะคะ ผิดถืกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ วันที่ 1 สิงหานะคะเนาะ งวดประจำวันที่ 1 สิงหานะคะ รู้สึกว่าปากกาเมจิกกะสิเบิดแล้วพี่น้อง หลายอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเอาไว้นะคะ บนรถเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นสำรองอยู่บ้านนะคะ เวลาคำนวณสูตร หรือว่าเฮ็ดนะคะ คำนวณหวยนะคะเนาะ เอาเลขวิ่งไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวฉบาเบิ่งคักๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่อยากให้พลาดนะคะ พี่น้องก็อยากให้พลาดน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าบ่อยากให้พี่น้องนะคะ เสียเงินนำนะคะเนาะ ผู้เพิ่นตามก็อยากให้เพิ่นถืกหั้นล่ะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวให้ฉบาเบิ่งคักๆก่อนนะคะ อันนี้ล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ล่างอย่างเดียวนะคะเนาะ เดี๋ยวฉบาเขียนให้นะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะเนาะ เดี๋ยวถ้าฉบาแล้วนะคะ ประกบคู่นะคะ เดี๋ยวฉบาสิฟ้าวมาลงให้พี่น้องเด้อค่ะ พี่น้อง วิ่งได้โตเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งเลขวิ่งตรงกันกับเลขติดอยู่สองสูตรแล้วพี่น้องคะ เลขวิ่ง 5 กับ 6 ติดเลขติดสองสูตรแล้วนะคะเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องคะ เป็นแนวทางนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ ผู้ใดนะคะบ่มักที่ฉบาประกบคู่ให้นะคะ พี่น้องสามารถประกบคู่เองได้นะคะเนาะ จับคู่เองได้เลยนะคะ สามารถเอาเลขวิ่งฉบานะคะ ไปจับเองได้นะคะเนาะ มีหลายบางคนนะคะ พี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เพิ่นมัก 52 53 ฉบาเห็นหลายอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิโชคสิหมานกันอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็คือในงวดที่ผ่านมาสิพี่น้องมัก 5 ค่ะ สามารถเอา 5 ไปประกบกับของพี่น้องเองได้นะคะ ผู้ใดนะคะมักนะคะเนาะ เอางวดนี้ได้ตัวเก่าเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเบิ่งก่อนนะคะ เป็นแนวทางนะคะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเข้ามารับชมแล้วนะคะ มักหรือว่าชอบนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับฉบาในเด้อพี่น้องคะ สำหรับพี่น้องคนใดที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ สิได้บ่พลาดข่าวสารแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยสุผู้สุคนนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ